สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Jay ja Play นะครับผมก็ วันนี้นะครับผมก็กลับมากับเกมนะครับ อ่า Power Stronger Simulator นะครับผม ซึ่งนะครับผมเพิ่งรู้นะครับว่าเกมนี้นะครับ เขา ร่วมมือกันกับ หนังเรื่อง Shazam นะครับ Fury of the Gods นะครับผมทำอีเวนต์นี้ขึ้นมานะครับเพราะมันเกี่ยวกับความแข็งแกร่งนะครับผม ก็นะครับคำอธิบายของ quest เขาชัดเจนครับผมเขาบอกว่าชนะของ ชนะลูกสาวของแอสลาสที่โจมตีเมืองให้ได้นะครับเพื่อรับไอเทมนะครับ มีถึง ห้า ยู จี ซี นะครับ สี่ ห้า ชิ้นนี้นะครับผม ก็ต้อง ฟาร์มนะครับผมเอาของห้าชิ้นนี้นะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปลากเหมือนกับที่เราต้องทำนะครับผมก็เหมือนกันครับ พอได้มากพอนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอลาก อันนี้ไปด้วยก่อนกลัวเสียเที่ยว โอเคสองอันเราลากไหวสบายสบาย ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเอาพวกนี้ไป ตามไปด้วย เมื่อไปหาเจ้าสามพี่น้องนี้นะครับผมมันจะขึ้นคำว่าท้าทาย อ่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะดึงเข้ามาครับ เราจะยื้อเวลาแล้วก็ดึงครับเออสุดยอดครับผมรอร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วดึงครับ หนึ่ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วดึงครับผม โอเคครับผม ชัยชนะไปหนึ่งครั้งครับ ท้าทายครั้งที่สองครับ เราต้องรอให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม เราลากครับเราต้องชนะครับ เขาลากเราไม่ไปครับ สุดยอดครับผม เอาชนะยาแก้ปวดสองรอบแล้ว ชื่อแปลกๆว่ายาแก้ปวดมันแปลยังไงวะ เขาบอกว่าพุทธทายต่อไปใน อ๋อต้องรออีกสิบเจ็ดชั่วโมง แล้วทำไมคนเมื่อกี้มีของแล้ววะ แต่อีเวนต์มันมานานแล้วเนาะเราก็ไม่น่าแปลกใจ โอเคครับผมอ่า ดูก่อนว่า มีอะไรให้เรากดอีกไหม
We have one job to do. Save the world.
ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ชุดของรางวัลสงครามเหรอ What the hell ไม่เข้าใจ เขาบอกว่าให้ยังให้เราต้องไปสู้ เราชนะแล้วนะเว้ย ให้ไปต่อ อ๋อ ให้เดินเข้าไปครับผม เดินตรงไปนะครับ สุดยอด Fury of the Gods ของแท้ครับ เปิดครับผม <laughs> เออรางวัล ยู จี ซี มันเป็น Apple อะ Apple นี่เป็นสัตว์ไหม ไม่ใช่สัตว์ แล้วมันคืออะไรอ่ะ มันจะเป็นของในระบบเราใช่ไหม โอเคครับ ก็เดี๋ยวลองดูอีกที ถ้าท้าทายอีกรอบเราจะแพ้ไหม รู้วิธีแล้วนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ รอชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วดึง ชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ดึง ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ดึง เออ เอาสิ ก็ชนะต่อเนื่องแล้ว เราไม่เข้าใจคำแปลเขาเท่าไหร่นะครับ เพราะเขาแปลไทยมา เราเปิดไปแล้วนะ เปิดไปแล้วก็ต้องรออีก สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับผม ก็สำหรับตรงนี้เราก็พอแล้ว เราก็วาร์ปไปที่ฟาร์มที่ต่อไปเราของเราต่อครับ อู้ของที่ลากวันนี้นี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับผม อืม เรามาดูกันครับ ว่าเราจะลากไหวหรือเปล่า เริ่มที่แครอทสองอัน โอ้แครอทสองอันแทบไม่เคลื่อนเลย ขออันเดียว โอ้ อันนี้ก็ไม่รอด เพราะฉะนั้นแสดงว่านะครับ เราต้อง powerlifting เพิ่มครับ สุดยอดครับ ไปเรื่อยครับ หมดแล้วครับ อาจจะยังไม่พอนะครับผม เราต้องกลับไปที่โลกเดิมนะครับผม เพื่อที่จะฟาร์มพวกนี้ต่อนะครับ ในเมื่อเราลากอันนี้ไม่ไหว เราต้องลากอันนี้แทนครับ โอเค เนี่ย เรายังลากไม่ไหวอยู่เลยเห็นไหม เรายังได้แค่สองอันอยู่เลย เพราะฉะนั้น เราต้องลากพวกนี้ให้ไหวก่อนครับ แล้วเราค่อยไปเมืองต่อไปนะ เราเปิดโลกไว้เฉยๆก็พอครับ นั่นแหละ เยี่ยม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอลากอีกสักพักหนึ่งนะ เพราะต้องใช้เวลาในการเพิ่มความแข็งแกร่งของเรานะครับผม ไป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  ก็จากที่ดูอีเวนต์นะครับผมก็ ยู ซี ยู ซี จี เนี่ยผมว่าน่าจะต้องเป็นเขาเรียกอะไรนะ เอ็น เอฟ ที แน่ๆ แต่ว่า เอ็น เอฟ ที ของสายฟ้าของเจ้าแซมผมว่าเท่กว่าเยอะเลย หรือหัวมังกรก็ได้ ผมว่าเท่พอกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา ต้องกลับมาเล่นเรื่อยๆนะครับผมผมในแต่ละวันนะ เราต้องเข้ามาเล่นเรื่อยๆนะครับโอเค ตอนนี้เราก็ถือว่าเราแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะ โอเคครับเข้าใจคอนเซปต์เกมง่ายมากเลยนะเกมนี้เขาพัฒนามาเพื่อให้เราเข้าใจง่ายจริงๆโอเคครับมา ปึ๊บ ไป โอเคลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่งอ๋อ เราต้องแข็งแกร่งเราต้องแข็งแกร่ง เล่นช้าดีกว่าไม่มานะครับผมโอ้โหสุดยอดมาก อือหืออือหือ เสียงกระดูกนั่นดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ <laughs> สุดยอดครับผมโอเคเราลากได้สามารถแล้วแต่ยังช้าอยู่นะ ยังไม่ได้ถือว่าเร็วมากนะครับผม โอเค ลากไปลากไป รีบอืมได้ทีละสี่หมื่นสี่แล้วนะครับ เอาครับลองไปดูครับลองไปลากแครอทดูครับ เพราะเท่าที่ดูเขาจะเพิ่มความยากของแต่ละ map ไปเรื่อยๆนะ ดังนั้นเราต้อง พัฒนาตาม map ให้ทันนะครับ ทุก map มัน เพิ่มวิวัฒนาการไปเยอะมาก ไป ทีละหมื่นห้า โอเคครับ สองอันหน่อยเปล่า สองอันไม่ไหวนะครับผมต้องอันเดียวอยู่นะ ก็นะครับ แต่ละ อี พี เนี่ยหรือว่าแต่ละการ์ตูนหรือเกมที่ผมเอามาเล่นนะครับก็ พยายามจะหาเกมที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะมันฝึก ความเข้าใจของตัวเกมได้มากขึ้นนะครับผมผมต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับคอนเซปต์เกมของเขานะครับเพื่อที่จะ เอามาทำเป็นเกมตัวเองในอนาคตเนาะ ก็อย่างที่บอกไว้เนาะ เขาพัฒนาก่อนช่วงนี้ ผมเป็นครูอย่างที่บอกก็คือต้องสอนเด็ก เดี๋ยวปิดเทอมเมื่อไหร่นะครับผมก็จะลองดูนะครับจะลองทำเกมดูบ้าง แล้วถ้ามันพอดูได้เมื่อไหร่นะเดี๋ยวเราจะเปิด เบต้านะครับให้ทุกคนได้ลองเล่นดูนะครับผมใครที่ติดตามผมอยู่เนาะ ก็ลองไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะจ๊ะ โอเคอ่ะ แสนหนึ่งละ ต่อครับผม หมดไวมากนะครับเพราะว่ามันทีละเจ็ดพันกว่าแล้ว มันกิน พละกำลังเราพอสมควร แต่ว่าช่างมันครับ เราเพิ่มความแข็งแกร่งได้ถือว่าเพียงพอครับผม โอเคสองอัน สองอันยังไม่ไหวเว้ย ปึ๊บ ก็ต้องอันเดียวอยู่ แต่อันเดียวนี่คือเริ่มวิ่งเร็วแล้วนะ ออกตัวได้เร็วมากขึ้นนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวเอาตรงแมปนี้ให้จบแล้วกัน เห็นรถไถเขาแล้วท้อแทน ให้ตายเถอะ เดี๋ยวเราจะวนบ้างครับเราจะสลับเนาะเดี๋ยวเราจะไปฝั่งชาแซมดูบ้าง เราต้องฟาร์มฝั่งชาแซมไปด้วยในตัวนะครับ โอเค เอามะเขือเทศ มะเขือเทศไว้อยู่ครับมะเขือเทศไว้อยู่ มันมาอยู่นะมันมาอยู่นะเดี๋ยว เดี๋ยวครับผม อืม แกร่งมาก อย่าทำได้ดีมากลูกพ่อ ค่อยๆมาลูกโอเคทีละสองหมื่น โอ้ จะบอกได้เลยว่า มันฟาร์มยากมากเลย ฉะนั้นเราจะกลับไปฟาร์มอันข้างหลังต่อครับผม เราจะไม่ยื้อไว้นะเรา เสียเวลา โอเคครับผม อันไหนที่เราลากได้ไวเราจะเอาอันนั้นครับเราจะป๊อปปุ๊บป๊อป เห็นไหม ไหนที่เราลากได้ไวเราจะทำเวลาได้ดีมากกว่า โอเคครับมา เราเป็นผู้แข็งแกร่งแล้วเราไม่เกรงกลัวอะไรใดๆครับสุดยอดครับผม ผมจะฟาร์มทีเดียวเลยนะ อันนี้น่าจะไวพอต้องควรแหละ สุดยอดครับรอ มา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  โอเคเป็นตู้บาสสามตู้ครับผมโอ้ไวเหมือนกันครับไวอยู่ไวอยู่ นั่นแหละครับผม เราจะฟาร์มให้มันเยอะๆเลยนะครับ เพื่อที่เราจะไปโลกต่อไปได้อย่างง่ายได้โอ้โหวิ่งอย่างกำยำ สุดยอดสุดยอดเลย ตึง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  เรียกมาครับสามอันมา เดี๋ยวจงมาเป็น พละกำลังให้ฉันสักเถอะ โอ้โหน่าหล่อซะด้วยนะตัวผมนะ แน่นอนจริงๆเลย เฮ้ย โอเคครับผมมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆเราจะฟาร์มจนกว่าเราจะแข็งแกร่งนะครับผม ไม่มีใครเทียบเคียงเราได้ เข้าใจคอนเซ็ปต์มากเลยแบบทำมาเพื่อ ให้ชาแซมมาเข้าร่วมได้นี่คือต้องเป็นทีมงานที่ดีมาก แต่ของเราทำคนเดียวเราไม่น่าห่วงครับ ดีก็ดีครับไม่ดีก็ พับเก็บครับผมไม่ยาก เพราะว่าเราก็ต้องพยายาม ที่จะสร้างมันออกมานะครับผม มามามา โอเคครับสามแสนเก้าแล้วครับผมเล็งไว้หนึ่งแสนสายฟ้านะครับผม ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เรื่อยๆนี่สบายครับ ไม่มีปัญหาครับลากมา โอ้ได้ทีละหมื่นกว่าไม่ใช่ เรื่องยากครับผมทีละหมื่นสามนะโอ้ ล้านหนึ่งจิ๊บจิ๊บ ปักปักปักมา เอาไม่ครบไม่ครบ ไม่ครบไม่ครบ ไม่ครบอ่ะช่างมัน อ่ะทีละสองกันก็ได้ โอเคครับผมไปเรื่อยๆครับ โอ้โห กำลังจับทางได้ครับ มา แค่นี้ก็แข็งแกร่งแล้ว ก็หม่อมบางเหมือนกันนะเราเนี่ย แซวตัวละครตัวเองก็เอาเว้ย โอเคครับ อ่ะ กดไม่โดนเฉยเลยเมื่อกี้ไป โอ้โหสุดยอดครับแข็งแกร่งมาก ยอดมากครับผมโอ้โห ห้าแสนเข้าไปแล้ว เราเล็งไว้หนึ่งล้านนะครับไม่ใช่เรื่องยากและก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับผม สุดยอดครับโอ้โหความแข็งแกร่งนี่มัน เรียบร้อย หกแสนแล้ว อีกนิดเดียว ครึ่งทางแล้วครับผม โอ้โห ยิ่งลากยิ่งมีพละกำลังนะครับผมตอนนี้ หกแสนเข้าไปแล้ว เดินทางสู่เจ็ดแสนครับไปต่อ เรื่องยากตรงไหนไม่รู้แต่รู้ว่าฉันทำได้อย่า สุดยอดครับ เรียกมาเรียกมาเรียกมา เขาประหยัดจำนวน map เหมือนกันนะแต่ว่าความจริงอ่ะก็คือมันไป ได้ไกลกว่านี้เยอะเลย เออลากไว้ครบ เจ็ดแสนแล้วจะเจ็ดแสนแล้ว มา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  ลากกันมายาวๆเลยครับผมโอ้โหสุดยอดเก่งมาก เรียบร้อย เจ็ดแสนแล้วเดินทางสู่แปดแสนครับ ไปกันไปกัน โอ้ติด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  อืมนี่ก็เป็นบั๊กอย่างนึงนะ แต่ว่าไม่สนครับผม เรา แข็งแกร่งอยู่แล้ว ยังไงก็มาแด้ โอ้สุดยอดครับ ลากผ่านเลยครับอือหือ แปดแสนเข้าไปแล้วครับอีกสองแสนเท่านั้นนะครับผมเราจะ ไปยกน้ำหนักกันรัวๆเลยนะจ๊ะ ไม่แข็งแกร่งให้มันรู้ไปบอกเลย เท่าไหร่ก็ไม่แคร์ครับตอนนี้เราทำได้แล้ว โอเคครับผมมาเรื่อยๆครับอือหือสุดยอด เดินแบบไม่เกรงกลัวใคร แค่บาสสามเป็นงั้นเหรอ ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ โอเคเรียกมาครับลากยาวๆมาเลย โอ้สุดยอดมาเรื่อยๆเลยครับผม นี่ อีกประมาณสามรอบครับผม ไม่ใช่เรื่องยากครับมา ลากมาลากมา ตึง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  เรียบร้อย อีกรอบหนึ่ง ลากมาลากมา เดี๋ยวเราไป power lifting ทางนู้นดีกว่าครับ โอเค ให้มันได้หนึ่งล้านก่อนโอเค ความแข็งแกร่งหนึ่งล้านแล้วนะจ๊ะ มา ไป ยาวๆ ยาวๆครับผม สุดยอด อือหือ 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 ลงหวบลงหาบเลย ล้านหนึ่งนะเฮ้ย ทำไมมันยุบง่ายกันนะล่ะ ตายเถอะ อืม อย่างกืดกืดนี่คือ เอ็นจะขาดปะวะ ยอดมาก โอ้โหยอดครับ หนึ่งจุดห้าไปแล้วครับ หนึ่งจุดหกครับ โอเค ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ยังไม่หมดหนึ่งล้านนะครับ เราฟาร์มได้เรื่อยๆนะจ๊ะ โอ้ ยาวๆเลย ยาวๆ ยาวๆ นี่ ไม่ใหญ่โต ไม่แข็งแกร่งขึ้น ให้มันรู้ไป ตอนนี้กล้ามช่วง อ่า ช่วงตัวกล้ามนะครับ ใหญ่เกินมนุษย์มนาไปแล้วนะตอนนี้ มันใหญ่เกินคนเกินไปแล้ว สุดยอดมากครับผม สามแสนแล้ว จากล้านหนึ่งครับผม โอ้โห ลงมาพวกภาพมาก แต่ที่แน่ๆเราได้ สองพันเค แน่นอนครับผม เราจะไม่อ่อนแอ เราจะแข็งแกร่งขึ้น สุดยอดครับผม เรียบร้อย สองพัน แล้ว เป็นสตรองแล้วครับผม ไม่ใช่สตรองนะ สตรองนะ <laughs> โอ้โห อี พี นี้ใช้คุ้มมากตัวละคร โอ้ เราเป็นพี่ยักษ์แล้ว โอเคครับ เราเป็นพี่ยักษ์แล้ว เจ้านี่ก็คงไม่ใช่เรื่องยากมั้ง สุดยอดครับ ลากได้แบบชิวชิว ชิวชิวคือยังไงวะ ชิวชิว <laughs> โอเค สองอันไหวเปล่า สุดยอดครับผม สองอันเป็นเรื่อง ธรรมดา โอ้โห ต่อไปครับเป็น กระถาง เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คืออะไร ซื้อเสื้อ ซื้อเสื้อนี่คือต้องใช้เท่าไหร่ หนึ่งพันนะครับผม โอ้โห โคตรแพงครับ ใช่ไหม อันนี้เป็นก้อนอะไรสักอย่างครับ ลากง่ายกว่ากันเยอะเลย ต่อไปครับ เป็น รถไถ ลากมา สุดยอดครับ ลากได้ครับ แต่ช้ามากครับ อือหือ ขอกลับไป <laughs> เป็นเจ้านี่ก่อนแล้วกันครับ สองก้อนไหวไหม สองก้อนไหวครับ สุดยอด พอเราตัวใหญ่ขึ้น พื้นที่ในการเดินมันก็เลยสั้นลงครับผม ลากมา ลากมา เรียบร้อย ได้ทีละสามหมื่นนี่คือว่าแจ๋วมากครับผม อ่า อ่า ลากไปไปครับ เหลือสองอันเหมือนเดิมครับ โอเค โอ้โหเกมนี้มันสุดยอดจริงๆครับผม เน้นพละกำลังมากๆครับเรากดลูกศรเดินมันแทบไม่เดินเลยนะครับผม ไปครับยาวไปยาวไป อืมนิดเดียวเราก็จะ ลากเจ้านี่เปิดได้แล้ว อี พี นี้ก็จะได้จบอย่างง่ายดาย อันนี้ต้องลากไป อ่า ทูมันดึงกลับ โอ้ประตูโคตรโหด นี่ต้องแรงดึงขนาดไหนวะเนี่ยถึงจะยอมให้ดึงเนี่ย แต่ก็รู้ครับผมอ่าตอนนี้เราก็ เพิ่มทักษะเหมือนเดิมครับผม อาจจะต้องเก็บอีกหนึ่งล้านนะครับผมเพื่อที่จะ เอามาฟาร์มต่อนะครับผมตอนนี้สามแสนห้าเข้าไปแล้ว เราไม่เกรงกลัวอะไรใดๆทั้งสิ้นครับ ตอนนี้เราดึง ก้อนฟางได้สองก้อนแล้วนะครับผม การขึ้นเป็นสองพันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ สี่แสนเข้าไปแล้วครับผม โอ้สุดยอดมาก แข็งแกร่งถึกอึดทนครับ เกมนี้เน้นความอดทนอดกลั้นนะครับผม ลากไปลากไป สี่แสนเจ็ดครับ ล้านหนึ่งไม่ใช่เรื่องยาก เมื่อกี้นี่ก็จะล้านครับผม รอบนี้นี่สบายสบายครับผมโอ้โหอาศัยกลิ้งเอาครับอาศัยกลิ้งเอา โอเค เราก็เริ่มเป็นพี่ใหญ่แล้วนะจ๊ะตอนนี้ตอนแรกแบบเริ่มมาคือฮาเลยตัวบางเฉียบเลย <laughs> บางแบบบางน่ารักมากโอเคครับผมห้าแสนเก้าเข้าไปแล้วจะ ตอนนี้ครึ่งทางมาแล้วเนาะ ห้าแสนมันคือครึ่งทางนะครับจากล้านหนึ่งนะที่เราต้องการ ลากมาครับลากมาโอเค ไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้เราต้องไปเรื่อยๆอึบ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 สุดยอดมากครับ แรงในการดึงตอนนี้เรา ใช้อาศัยกลิ้งนะครับอาศัยวัตถุมันกลิ้งนะ มันจะ ฟาร์มได้ดีขึ้นนะครับเราต้องลากให้เป็นแนวแนวเฉียงนะ นี่ต้องลากแบบนี้มันก็จะหมุนตามเรามา เออมันเป็นสูตรมันเป็นสูตรเออเจ็ดแสนแปดแล้วครับผม อีกนิดเดียวนะครับ เกมที่ ทดสอบความอึดของผู้เล่นด้วยนะครับผม ไม่ใช่แค่ทดสอบความอึดของตัวละครนะครับผมแปดแสนสี่เข้าไปแล้วอีก สามรอบครับโดยประมาณ เพราะรอบนี้มันจะได้เก้าแสนหยอ โอเค จะถึงไหมวะ อู้พี่ใหญ่พี่ใหญ่ พี่ใหญ่มาจากไหนวะเนี่ย พี่ใหญ่ทำไมขยายร่างเบลเลอร์บลาเลย โอเค อีกรอบหนึ่งครับ ไป ลากยาวๆลากยาวๆอย่าเสียเวลาลากยาวๆเร็ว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  วัตถุมันไม่กิ้งตามนะโอเคหนึ่งล้านครับผม มาดูซิว่าหมดรอบนี้เราจะลากรถไถได้หรือเปล่านะครับผม ไป กรอบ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  หลังกูไปแล้วกรอบกรอบ ให้ตายเถอะ สุดยอดมากครับผมเป็นเกมที่ พัฒนา ศักยภาพของตัวเกมแล้วก็ตัวผู้เล่นด้วยนะครับผมว่า อุ้ย ยิ่งเล่นยิ่งแข็งแกร่งมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผม ก็ไปเรื่อยๆครับ สุดยอด อืม เหลือสี่แสนอย่างรวดเร็วครับผม ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะครับเราก็ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆมันเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เรา ลุกนั่งนะครับ เพราะเราใช้ power lifting ในการยกแต่วิธียกมันก็เอาหามกันนะ แขนไปข้างหลังนี่ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่มีหักไปแล้วนะ ถ้าจริงไม่ไหวอ่ะ นี่เขาเป็นเกมนะครับเราจะว่าอะไรเขาไม่ได้เป็นแค่เกมเป็นแค่เกม โอเค โอ้ no ตัวจะใหญ่เท่ารถไถอยู่แล้วมา โอ้รถไถเคลื่อนที่แล้วครับผมสุดยอด เรียบร้อยทีละสี่หมื่นนะครับผม โอ้เอาเรื่องมาก อัดเดียวก็พอครับไม่ต้องยกไม่ต้องใช้เยอะครับผม นี่ โอเคครับทีนี้ มาลองกับเจ้าประตูอีกครั้งหนึ่ง อ่ะหนึ่งสองฮึบจายะ ต้องลากมาไกลๆด้วยเหรอ ไม่งั้นมันเด้งใช่ไหม โอ้โหสุดยอดครับลากออกมาแล้ว ขอไปเยือนโลกใหม่แป๊บนึงโอเค นี่คืออะไรอ่ะ พื้นที่ออกกำลังกับซื้อสัตว์อย่างเดียว เอาลดจำนวนพื้นที่ลงนะครับผม ก็เรียบร้อยครับโอ้โห เป็นพี่ใหญ่แล้วตอนนี้ <laughs> เฮ้จ้า ก็โอเคครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม เพื่อจะได้มาเจอกันนะครับในทุกๆเกมที่ผมเล่นให้ดูนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับไปเจอกันนะครับบายบี